ติวทุกวันแหละวิชาชมรมของเรา นะคะ เดี๋ยวชมรมวันนี้เราจะขอยืมเกมในตัวที่เป็นคล้ายๆในวิชาแนะแนวนะคะ หรือว่าจิตวิทยามาลองเล่นกันดู เป็นการที่ทายนักเรียนเคยเห็นไหมที่เราทายสมมติว่ากำหนดเหตุการณ์นี้มาให้เราให้ช้อยไป แล้วเราทายว่าถ้าเราเลือกกอไก่ขอไข่คอควายจะมีลักษณะหน้าตาอะไรเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวลองเล่นตัวนี้ดูเนาะมีอยู่ด้วยกัน 4-5 คนวันนี้ละค่ะทั้งคาบก็เจอแค่นี้เราก็เจอกันคาบสุดท้ายของชมรมในเทอมนี้แล้วนะคะ เทอมหน้ามีใครเปลี่ยนชมรมไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ตอนอยู่โรงเรียนเนาะตอนที่เราเจอกันที่โรงเรียน นะคะอ่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะมาค่ะ ขอแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่ง อันนี้นักเรียนลองมีกระดาษลองโพสไว้ก็ได้นะ ลองจดไว้เป็นข้อสั้นๆนะคะอ่ะตัวอย่างอันนี้ไปนะคะ ก็คือจะให้เหตุการณ์ไปนะคะ แล้วลองดูจินตนาการดูว่าถ้าเป็นเราล่ะ เราจะ ตอบช้อยไหนนะคะ มันก็จะมีคำทำนายในแต่ละข้อ วันนี้เราจะมาลองเล่นในส่วนของตัวจิตวิทยาดูค่ะยกตัวอย่างข้อ1ค่ะ ข้อ1สมมุติว่าคุณเจอสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายน่ากลัวตัวหนึ่งกำลังอาละวาดพังบ้าน ข้าวของทั่วไปนะคะ คุณคิดว่าทำไมสัตว์ประหลาดตัวนั้นถึงออกอาละวาดอย่างดุร้าย อ่ะช้อยที่1มันหิวและกำลังล่าอาหาร ช้อยที่2มันกำลังตามหาความรักที่หายไป ช้อยที่3มันดุร้ายเพราะน่าเกลียดน่ากลัว ช้อยที่4มันโกรธทุกอย่างในโลกนี้ อยู่ที่ทัศนคติของเรามองแล้วล่ะว่าเรามองช้อยไหนนะคะ1 2 3 4เนาะอ่ะตอนนี้ทุกคนได้คำตอบในใจหรือยังเอ่ย ได้คำตอบในใจแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยนะคะ1 2 3 4นะเดี๋ยวนี่ขอ เปิดหน้าเฉลยไว้อีกหน้าหนึ่งก่อน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะมาพร้อม ไหนมีใครตอบข้อไหนบ้างนโมตอบข้อไหน จ้ะ
ผมตอบข้อที่ ไม่หนึ่งก็สี่
ไม่หนึ่งก็สี่นะคะ ข้อหนึ่งมันกำลังหิวกำลังล่าอาหาร มาดูเฉลยค่ะ เฉลยเขาบอกว่าถ้าตอบข้อหนึ่งมันหิวคุณกำลังต่อสู้กับความอยากอาหาร คุณอาจจะกำลังควบคุมน้ำหนักหรืออดอาหารอ่ะอันนี้เป็นการ ทำนาย ไปเรื่อยนะคะ ลองดูเนาะว่ามันตรงกันไหมมันจะมีลักษณะของตัวที่เล่นเพื่อถามหาอุปนิสัยอะไรพวกนั้นด้วยนะคะอ่ะอันนี้เป็นลองเล่นสนุกสนุกไปอ่ะคำเฉลยตัวนี้ นะคะ ข้อที่สอง ถามว่ามันได้ตรงตามที่เราคิดตรงตามที่เรา รู้สึกจริงๆไหมจริงๆมันไม่นะคะ เป็นแค่เชิงจิตวิทยาเฉยๆเขาก็อ้างอิงตามหลักเกณฑ์หลักฐานอะไรของเขาไปอ่ะข้อที่สอง ขณะที่คุณกำลังเดินชมงานศิลปะนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ คุณเห็นภาพภาพหนึ่ง คุณหยุดพิจารณาดูภาพนั้นอยู่นาน ภาพที่คุณเห็นเป็น ภาพแบบไหน นะคะ มีภาพเหมือนจริง ภาพวาดล้อเลียน ภาพนามธรรม ภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ อยากเห็นภาพแบบไหน ตอนนี้ทุกคนได้คำตอบ ในใจแล้วนะคะ ข้อที่สองภาพที่คุณเห็นเป็นการสื่อถึงเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ1 2 3 4ตอนนี้ได้หรือยังเอ่ย ได้แล้วแหละ1 2 3 4อ่ะมาดูนะคะ ภาพที่หนึ่งภาพเหมือนจริงนะคะ ถ้าเป็นภาพเหมือนจริงเนาะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง ภาพวาดล้อเลียนเป็นคนพูดเก่งสนุกสนาน ภาพนามธรรมมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ภาพทิวทัศน์ธรรมชาติเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ตรงไหมคะ นนตรงไหมนนเลือกข้อไหน ถามดีกว่าตรงไม่ตรง คิดว่าตรงกับนนไหม
ผมเลือกข้อสองนะครับ
เลือกข้อไหนนะสองเหรอคะสองหรือสามนะ
ข้อสองครับ
สองเป็นคนพูดเก่งสนุกสนานนะคะนนท์คิดว่าตรงไหม ตรงอยู่แหละ ในบางเวลา
ครับ
อ่ะนะคะอ่ะโอเคข้อสองไปต่อไปข้อที่สามค่ะ ถ้าคุณมียางลบวิเศษที่สามารถลบอะไรก็ได้จะลบอะไรตอบสามข้อต่อไปนี้ อ่ะข้อนี้ค่ะ ข้อหนึ่งลบตัวคุณเองข้อสองลบคนที่คุณรักข้อสามลบมือที่สามอ่ะตอนนี้เราอยู่ในที่ม.ปลายนะอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นให้เลือกลบสามอย่างนี้หรือบางคนบอกว่าไม่อยากลบอะไรเลย นะคะไม่อยากลบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะตอนนี้มีสามช้อยเลือกได้แล้วล่ะ ข้อสามปุ๊บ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 ขอเลื่อนนะคะถ้าลบตัวเองลบตัวคุณเองตอนนี้กำลังมีปัญหาอะไรอยู่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละ ลบคนที่คุณรักนะคะ ลบคนรักของคุณเนาะเป็นประเภทที่ชอบความรักมองความรักเป็นเรื่องสวยงามเอ๊ะแต่ลบคนที่รัก จะสวยงามจริงหรือเปล่า
เอ้ยมีลบลุงตู่
อะไรนะคะ
มีลบลุงตู่นะครับ
อ๋อช้อยไม่มีนะคะช้อยไม่มี ช้อยตอนนี้ไม่มีเนาะอ่ะข้อที่3ลบมือที่3ก็นั่นแหละค่ะตรงความหมายเนาะแสดงว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้ ลบคนอื่นๆยังไม่มีนะเนี่ยยังลบให้มาลบแค่3ช้อย นะคะอ่ะไปข้อที่4ต่อค่ะ คุณกำลังยืนดูภาพวาดในงาน ทัศน นิทรรศการศิลปะแล้วมีคนแปลกหน้าคนหนึ่งมายืนข้างๆคุณจินตนาการตามนะคะแล้วพูดบางอย่างกับคุณคุณคิดว่าเขาจะพูดอะไร ระหว่าง อ่ะสมมติยืนดูรูปอยู่มีคนมาข้างๆเรา รูปนี้สวยจังนะอ่ะอยู่ดีพูดขึ้นมาอันที่สองคุณคิดยังไงกับภาพนี้ถามเรามาข้อที่สามขอโทษครับกี่โมงแล้วข้อที่สี่คุณรู้ไหมว่าผมวาดภาพนี้เอง
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
อ่ะน้องโม เชิญค่ะเชิญ อ่ะลองดูนะคะ ลองทายดูนะเดี๋ยวมิดก็จะเลือกช้อยของมิดบ้างว่ามิดคิดว่าข้อไหน อ่ะได้คำตอบแล้วนะคะข้อที่สี่คำตอบที่เลือกเนี่ยจะแสดงถึงวิธีที่คุณแสดงออกเมื่อพบใครคนหนึ่งเป็นครั้งแรก นะคะอ่ะถามเต้นเนี่ยว่าเต้นเลือกข้อไหน เต้นได้คำตอบหรือยัง
คุณคิดอย่างไรกับภาพนี้ครับ
มาดูค่ะ ถ้าเลือกอันที่หนึ่งรูปนี้สวยจังนะแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเป็นมิตรกับคนอื่นได้ง่ายคุณคิดอย่างไรกับภาพนี้คุณเป็นคนที่คิดมากก่อนที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนอื่นนะคะต้องดูหน้าดูหลังก่อนคนนี้น่าทำความรู้จักหรือเปล่า นะคะข้อที่สามขอโทษครับกี่โมงแล้วนะคะแสดงว่าคุณค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการทำความรู้จักผู้อื่นนะคะแต่ถ้าเรานึกถึงความเป็นจริงเนาะมาตอนแรกคุณเลือกข้อสามนะเนี่ย อ่ะมาดูข้อสี่บ้างนะคะคุณรู้ไหมรูปนี้ผมวาดเองแสดงว่าคุณมักจะตื่นเต้นเมื่อพบใครเป็นครั้งแรกนะคะแล้วพยายามสร้างภาพเพื่อให้คนอื่นรู้สึกประทับใจอย่าเรียกว่าสร้างภาพเลยเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์เพื่อเอื้ออำนวยแก่การพบเจอกันละกันนะคะอ่ะข้อที่สี่ผ่านไป ต่อไปข้อที่ห้าค่ะลองดูซิว่าตรงกับตัวเองไหมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนแอหลิวคะผ่านมาสี่ข้อแล้วคิดว่าแต่ละข้อที่ทายมาตรงกับเราบ้างไหม
มีบ้างเล็กน้อย
มีบ้าง มีบ้างเล็กน้อยนะคะทายสนุกสนุกทายเล่นไปข้อที่5นะคะคุณนอนอยู่ในโรงแรมที่มีวิวเป็นท้องทะเลสีฟ้าครามแล้วคุณก็เคลิ้มหลับไปคุณคิดว่าเมื่อตื่นขึ้นมาคุณจะเห็นวิวนอกหน้าต่างเป็นอย่างไร นะคะอ่ะข้อช้อย1พระอาทิตย์เที่ยงวันที่เจิดจ้าอยู่เหนือทะเล ข้อ2ทะเลมืดครึ้มภายใต้แสงฟ้าภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ช้อยที่3ท้องทะเลที่ถูกปกคลุมด้วยไอหมอกเย็นๆช้อยที่4พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตรงเส้นขอบฟ้าจินตนาการภาพไปแล้วอยากไปเที่ยวเลยนะคะตอนนี้ อ่ะได้คำตอบหรือยัง มาดูซิข้อที่5ทายอะไร อ่ะข้อที่5วิวนอกหน้าต่าง นะคะแสดงถึงสิ่งที่ต้องการจากความรัก อ่ะลองดู1เขาบอกว่าถ้า ช้อยที่1พระอาทิตย์เที่ยงวันที่เจิดจ้าอยู่เหนือทะเลต้องการความรักที่เร่าร้อนโลก ข้อ2นะคะต้องการความซื่อสัตย์นะต้องการความซื่อสัตย์ข้อที่3ต้องการคนที่แบบสามารถเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะข้อที่4ต้องการความสมบูรณ์แบบ นะคะอ่ะอันนี้ผ่านไป ความรักในที่นี้ มีหลายรูปแบบนะคะระหว่างเพื่อนก็ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าคนรักนะคะอ่ะผ่านไปข้อที่5ต่อไปข้อที่6ขณะที่คุณกำลังอ่านหนังสืออยู่ในบ้านนะคะมีเสียงเคาะประตู ดังนั้นคุณมองลอดช่องประตูเห็นชายหน้าแปลก อยู่นะคะดูจากการแต่งตัวคุณคิดว่าเขาคงจะเป็นช่างซ่อมอะไรสักอย่าง คุณคิดว่าเขาเป็นช่างซ่อมอะไร นะคะถ้าเป็นมิตรจะไม่คิดว่าเป็นช่างซ่อมนะถ้าเราไม่ได้เรียกมา ต้องโทร191แล้ว นะคะอ่ะลองดูข้อ6นะ1 2 3ผ่านไปจริงๆแล้วไม่น่าจะมีในช้อยเลย นะคะอ่ะผ่านไป อันนี้ดูเฉลยเอาเลยนะคะข้อที่6ไม่รู้นะว่าเขาใช้จิตวิทยาในตัวไหนที่สามารถวิเคราะห์ออกมาเป็นลักษณะนี้ได้ นะอ่ะมาข้อ7ค่ะข้อ7สมมุติว่าคุณเป็นนักร้องที่กำลังได้ออกอัลบั้มเดี่ยวนะคะเป็นของคุณคุณอยากให้ปกเทปของคุณเป็นรูปอะไร นะสมัยนี้ยังเป็นปกเทปอยู่นะปกอัลบั้มค่ะอ่ะข้อ1ภาพถ่ายสถานที่หรือวิวสวยๆ2ภาพการ์ตูน3ภาพนามธรรม4ภาพของตัวคุณเอง อ่ะข้อที่7นะคะอันนี้จะบ่งบอกถึง นิสัยที่ดีที่สุดในตัวคุณและต้องการให้คนอื่นรับรู้ถึงลักษณะข้อนี้ นะคะอ่ะข้อที่7ได้คำตอบแล้วล่ะตอนนี้มิตรก็ได้คำตอบแล้ว1 2 3 4อ่ะถ้าเลือกภาพแรกนะคะจะเป็นสถานที่หรือวิวแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนสุภาพนะคะภาพการ์ตูนอ่ะก็เป็นคนสนุกสนานชอบเข้าสังคมพูดเก่ง นะคะภาพนามธรรมอย่างไหนเอ่ยที่เรียกว่าภาพนามธรรม มันมีภาพรูปธรรมนามธรรมเนาะมีความสามารถนะคะแล้วก็มีความคิดเป็นเลิศภาพตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะในตัวเองสูงจึงมักทำอะไรที่ตัวเองมั่นใจเนาะแล้วก็แบบเป็นคนตรงไปตรงมา นะข้อ7ผ่านไปจบอันนี้แล้วเราก็จะปิดคอร์ส ในส่วนของชมรมไปเลยนะคะเพราะว่าวันนี้มีแค่ม.ปลายเนาะแล้วก็น้องยังสอบไม่เสร็จเลยนะคะข้อ7ผ่านไปข้อ8มีกระดาษอยู่1แผ่นค่ะให้คุณใช้กรรไกรตัดกระดาษออกเป็น2ส่วนจะตัดแบบไหน นะให้ตัดออกเป็น2ส่วนไม่ได้กำหนดนะว่ามันต้องเท่ากันหรือมันจะเป็นยังไงนะคะให้ลองตัดดู ไหนเคลลี่เข้ามาหรือยังเคลลี่
ครับ
เคลลี่อยากตัดแบบไหนคะ มีกระดาษอยู่หนึ่ง
อะไรนะครับ
มีกระดาษให้เคลลี่อยู่1แผ่นแล้วให้เคลลี่ตัดยังไงก็ได้ให้ออกมาเป็น2ส่วนเคลลี่จะเลือกตัดแบบไหนระหว่างตัดตรงกลางแบบตรงๆไปเลยผ่าครึ่งไปเลยแบบที่2ตัดเป็นเส้นโค้งกลับไปกลับมาแบบที่3ตัดเป็นเส้นหยักๆซิกแซกแบบที่4ตัดเป็นเส้นโค้งบนเส้นเดียว
ตัดแบบเส้นตรงๆไปเลยครับ
ตรงๆไปเลยเนาะตัดชึบไปเลยนะคะมาดูข้อที่8ข้อที่8แสดงถึงการตัดสัมพันธ์กับคนรักหรือคนในชีวิตนี่แหละนะคะว่าจะตัดสัมพันธ์ยังไงหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนนี่แหละไม่อยากคบแล้วคนนี้ถ้าช้อยที่1นะคะเขาบอกว่าเป็นคนเด็ดขาด นะเป็นคนเด็ดขาดช้อยที่2ก็อาจจะไม่มีความเด็ดขาดนะคะในเรื่องของการตัดความสัมพันธ์เป็นคนที่เกรงใจอะไรก็ว่าไปข้อที่3นะคะ โอ้จบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในข้อที่3ข้อที่4นะคะเป็นการจบแบบนุ่มนวลจบความสัมพันธ์แบบนุ่มนวลอาจจะมีการตกลงกันได้ด้วยดี นะคะข้อที่4แต่โดยส่วนมากอะเวลาตัด ถ้านึกถึงความเป็นจริงเนาะเราก็ตัดแบ่งเส้นตรงไปเลย เนาะนอกจากว่าเราจะคิดอะไรเพลินๆเราก็ตัดซิกแซกไปมา เนาะ ข้อที่9นะคะข้อที่9ไม่สนับสนุนขอข้าม คำถามข้อที่9ไม่โอเคเลยข้อที่10ค่ะ ส่วนไหนของขนมเค้กที่คุณจะเลือกกิน มีส่วนไหนบ้างมีส่วนที่มีสตรอเบอรี่ส่วนที่มีของตกแต่งนะคะส่วนที่ตกแต่งจากน้ำตาลส่วนที่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็ส่วนที่เป็นเวเฟอร์ บางคนบอกว่าไม่ได้กินเค้กไม่ชอบกินเค้กจะเลือกส่วนไหนดีลองดูนะคะว่าถ้าต้องเลือกส่วนไหน ใกล้จะจบละใกล้จะจบละ ข้อที่10นะคะขนมเค้กแสดงถึงลักษณะนิสัย นะคะตามนี้เลย สตรอเบอรี่เป็นคนมีศีลธรรมไม่ยอมผิดพลาดไม่ว่ากรณีใดๆมีพลาสติก มีเวเฟอร์ประมาณนี้นะคะข้อที่11เมื่อคุณเดินไปตามถนนแล้วชนถังขยะล้มคุณคิดว่าข้างในถังขยะนั้นจะ มีอะไรอยู่ นะคะก็ต้องคิดอีกเนาะชนล้มแล้วก็ต้องคิด ข้อ1ไม่มีอะไรเลยเป็นถังขยะว่างเปล่าข้อ2เป็นกองขยะกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดเต็มถนนข้อ3มีขยะที่เป็นเศษอาหารหรือขยะสด นะคะข้อที่4เป็นถุงดำใส่ขยะผูกไว้เรียบร้อย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าทำนายสิ่งที่ซ่อนจากสายตาคนอื่น นะคะถ้าว่างเปล่าก็คือ ไม่มีอะไรต้องปิดบัง นะคะข้อ2กองขยะกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดหมายถึง คุณพยายามแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแต่จริงๆแล้วมีความรู้สึกที่ซ่อนเร้นภายในใจ นะคะแล้วก็ข้อ3มีขยะ เศษอาหารหรือขยะสดนะคะแสดงออกว่าเป็นคนที่ มักกังวลนะคะแล้วก็ ไม่อยากให้ใครรู้ถึงนิสัยการชอบกินของคุณข้อที่4ถังขยะผูกไว้เรียบร้อยนะคะก็คือ ควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะก็คือเก็บความรู้สึกเก่งนั่นเอง นะคะข้อ11ผ่านไปอีก3ข้อก็จบละ ข้อ12นะคะ12คุณดูทีวีในห้องนั่งเล่นจนดึกจากนั้นคุณปิดทีวีขึ้นไปนอนเพื่อ เมื่อคุณเปิดประตูห้องนอนคุณเห็นงูอยู่บนเตียงคุณจะทำอย่างไร สถานการณ์เห็นงูอยู่บนเตียงค่ะ1วิ่งหนี2ตกใจแต่ไม่กลัวมากนักแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร3ตกใจแต่ไม่กลัวมากนักแล้วคิดหาวิธีไล่หรือให้คนอื่นมาช่วยไล่มันไป อันนี้นึกถึงการน่าจะทดสอบความมีสติหรือเปล่า ข้อที่2อันนี้ทัศนคตินะคะแต่ถ้าเป็นมิ้นขอทายไปเรื่องของการมีสติแล้วกันว่าเราจะทำยังไงดีเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ดีเห็นงูอยู่ในห้อง นะคะ12ต่อไป13ความสูงของต้นปาล์มให้เฉลยไปละ13 14ตรงนี้นะคะลองอ่านเอง เกมแบบนี้ก็ใช้เวลาเพลินๆไปนะคะ ถ้าเวลาไปถ้าเราเคยลองเล่นในเมื่อก่อนนะมันจะมีกระดาษใช่ไหมที่ให้มาติ๊กข้อแล้วก็นับรวมคะแนนดูแล้วก็รวมว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ไปถ่ายนะคะว่าอยู่ถ้าสมมติว่าใครลักษณะนิสัยลักษณะประเภทอะไรแบบเนี้ย ก็ลองดูคะแนนเนาะ13 14 15ผ่านไปแล้ว นะคะโอเคอ่ะอันนี้จบในเรื่องของตัวที่ทายลักษณะนิสัยประเภทของใจบางคนก็บอกว่าตรงบ้างบางคนก็บอกไม่เห็นมีข้อไหนตรงเลยนะคะอ่ะโอเคตอนนี้สมาชิกม.ปลายครบไหม1 2 3 4 5ม.ปลาย5คน ครบเนาะ อ่ะจะมีเง็กใช่ไหมคะที่ลาไป นะอ่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับเทอมนี้นะคะเทอมนี้ตัวชมรมของเรานะคะที่เป็นลักษณะรูปแบบออนไลน์เดี๋ยวเราจะจบกันที่คาบนี้นะคะแล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนเทอม2นะคะหวังว่าเราจะได้ไปที่โรงเรียนนะคะจะได้เป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้จับต้องกันได้นอกเหนือจากเกมออนไลน์ต่างๆนะคะแต่ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นหรือว่าเราไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ยังไงเราก็ต้องมารอดูอีกทีเนาะว่าเราอาจจะเจอกันในรูปแบบออนไลน์อีกเช่นเดิมนะคะแต่เกมคงไม่เป็นเกมแบบเดิมๆแล้วล่ะคงจะต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความเข้าเรียนสม่ำเสมอในทุกๆกิจกรรมนะคะวันนี้เดี๋ยวจะให้เตรียมตัวสอบพรุ่งนี้เรามีสอบเนาะม.ปลายเริ่มสอบพรุ่งนี้นะคะขอให้เด็กๆทุกคนมีสติในการทำข้อสอบแล้วเข้าสอบให้ตรงเวลาโชคดีในการทำข้อสอบทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะป่ะแยกย้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ